สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับตั้งแต่วันเสาร์ที่ 7 ตุลาคมอย่างที่เราทราบกันนะครับว่า เกิดการยิงสู้รบกันนะครับของฮามาสกับ ชาวอิสราเอลประเทศอิสราเอล ทำให้มีผู้เสียชีวิตนะถ้าตัวเลขของชาวอิสราเอลเนี่ยประมาณ 1,400 ราย 1,400 คนที่เสียชีวิต นะครับนอกนั้นก็ 4,000 กว่ารายก็เป็นชาวฮามาสนะครับที่ฉนวนกาซา ก็หลายพันคนแล้วครับคุณผู้ชมครับสงครามไม่เคยปราณีใคร สงครามไม่เคยปราณีใคร นะครับเราบอกว่าประเทศไทยไม่ใช่คู่ขัดแย้ง ประเทศไทยไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งของสองประเทศที่กำลังทะเลาะกัน แต่แน่นอนที่สุดเราจะเรียกว่าเป็นเหยื่อก็ใช่ จะเรียกว่าเราเป็นศัตรูของคนที่ทำร้ายเราผมว่าก็ใช่นะ ถ้าเขาจะมองในฐานะฮามาสเขาจะบอกว่าคนไทยทำงานรับใช้ชาวอิสราเอลอย่างนี้เป็นต้น นะทำการเกษตรให้เขาทำอะไรให้กับเขาทำความมั่งคั่งให้กับเขาเขาจะมองเป็นศัตรูไหมไอ้นี้ไม่รู้แต่ว่าถ้าเรามองในมิติว่าสิ่งที่คนไทยถูกกระทำเสียชีวิตไป30บาดเจ็บ16นะครับแล้วก็ถูกจับเป็นตัวประกันอีก17 ราย นะครับเราก็หวังว่าพวกเขาเหล่านั้นจะได้รับความปลอดภัยกลับมานะครับซึ่งทางรัฐบาลก็พยายามประสานทุกช่องทาง นะครับทั้งเราประสานตรงนะครับกับประเทศในกลุ่มอาหรับและประสานกับประเทศอย่างจีนหรือแม้กระทั่งอังกฤษนะครับเพื่อที่จะช่วยให้กลุ่มที่จับคนไทยเราไปเนี่ยปล่อยตัวกลับมาอย่างปลอดภัย ที่ผ่านมาเนี่ยแรงงานไทยได้เดินทางกลับกันมาเป็นระยะระยะนะครับซึ่งส่วนใหญ่รัฐบาลก็จัดเครื่องบินไปรับไม่ว่าจะเป็นนกแอร์การบินไทยแอร์เอเชีย นะครับที่ไปรับมานะครับไลออนแอร์นี่ต้องขอบคุณทุกสายการบินที่ให้ความร่วมมือไปรับพี่น้องคนไทยกลับบ้าน นะครับกองทัพอากาศนี่ต้องชื่นชมเลยครับนะมีเครื่องบินอยู่ลำหนึ่งก็บินแล้วบินอีกบินไปบินมาบินจนต้องไปหานักบินมาเพิ่มนะเกษียณไปแล้วก็กลับมาช่วยบินนี่ต้องชื่นชมเลยครับนะต้องชื่นชมวันนี้เนี่ย หลังจากที่ แรงงานไทยเรากลับมาแล้วเนี่ย 1,821 คนนะออกเสียงให้ฟังเข้าใจง่าย 1,821 คนได้เดินทางกลับมาแล้วนะครับแต่ที่เจ็บปวดที่สุดในวันนี้ก็คือว่า คนที่มาไม่ได้มีชีวิตนะครับ คนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือคนที่เป็นเมียเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกของแรงงานที่กลับมาเป็นศพครับไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเลย